แฉแต่เช้า
เอาละครับเดี๋ยววันนี้แขกรับเชิญอย่างที่มดดำบอกเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เป็นถึงด็อกเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับขอต้อนรับเลยนะฮะด็อกเตอร์สมศักดิ์ชลาชลคร
อืม
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับสวัสดีค
ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่แดงครับผม
รับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แดงพี่แดงเด็กลงอ่ะ
ก็สเต็มเซลล์
จริง
ไม่ได้ทำมานานแล้วไม่ได้ทำมานานแล้ว
จริง เด็กลง
อยู่กับเด็กมั้ง
จ้
นี่ไง
นี่ไง
าอยู่กับเด็กเยอะอ๋อเลี้ยงหลานโอเค
ไม่เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานอ่า
ทุกวันนี้เราจะเห็นเมื่อก่อนพี่สมศักดิ์อาจจะเป็นคนแรงเป็นอะไรวันหนึ่งชีวิตวันนี้คือ
ใช่ใช่ โอ้มีความสุขมากมันมันหายใจละเอียดขึ้นแล้วก็เรารู้สึกว่าเราผ่านมาเยอะแล้ว
คืออะไร
ครับ
แล้วแล้วเราอยู่กับเด็กแล้วก็เอ่อเป็นผู้ให้การศึกษามันก็เลยต้องทำตัวเป็นไอดอลของของหลานไงมันก็เลย
อ๋อ
อืม
calm down ลง
อะไรคือคำว่าหายใจละเอียดขึ้น
ฮะ
อืม
คือคือคือปกติเนี่ยจะเนี่ยพูดกันเร็วเมื่อกี้ยังนั่งฟังโอ้โหคุยกันเร็วมากเลยทีนี้บางทีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผลไม่ดีนะฮะแต่มันเป็นการฝึกตอนที่เราวัยวัยที่กำลัง
ค่ะ
first jobber หรืออะไรพวกนี้แต่ว่าเพิ่มเมื่อผู้ใหญ่แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยสมองเรามันค่อยๆลงแล้วเนี่ยทีนี้ถ้าเราค่อยๆทำอะไรช้าลง
ครับ อืม ฮะ
อืม
มีสติมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีมันจะมีวุฒิภาวะในการแก้ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา
อ
อ๋อ slow life
ื
อ่า slow life ถูกต้องเพราะตอน
ม slow life อืม
อ๋อ
นี้เทรนด์เนี่ยมา
คิดช้าขึ้น
แรงมาก คิดช้าขึ้น
อยู่กับตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องดูตัวเองพัฒนาตัวเองหลักศาสนาพุทธ
ค่ะ
ครับ
อ
เลยครับ
คือสิ่งหนึ่ง
อ๋อ
ืม
เขาจะพูดเลยพี่สมศักดิ์จะเป็นคนคนหนึ่งที่เริ่มจากพัฒนาตัวเองก่อน่
อ่า ใช
เขาจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองเริ่มจากทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมฮะเขาจะไม่ยอมแก่
ใช่ ใช่ ทุกอย่าง ใช่
ใช่
หนึ่งห้า
เขาจะไม่ยอมแก่
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราทำเป็นตัวอย่างเนี่ยถ้าเราแข็งแรงเนี่ยคนข้างๆก็จะดีด้วยพี่คิด
อ่า
คือ
อย่างนี้
ฮะ
ตลอดเวลา
คือยังไงถ้าเราแข็งแรง
อืม
คืออย่างนี้คือคือพี่มาจากอาชีพที่ต้องเรียนตรงๆว่าสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครมาเป็นช่างทำผมหรอก
ถูก
อืม
ถูก
ต้อง
มีอยู่
ต้อง
พี่สอนสอนทำผมเนี่ยมีอยู่สองกะที่เรียนทำผม
คือ
กะลีกับกะเทย
<laughs>
คือคือคือต้องเรียนตรงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เมื่อก่อนเมื่อ
จริง
สภาวะมันเป็นอย่างนั้น
ก่อน
ๆจริงๆพี่
แล้วทำ ทำให้สังคมเนี่ยมันร้านทำผมดูเป็นเรื่องเมากันตอนแหลผัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
พี่ก็มองดูว่าเอ๊ะแล้วเรามาเป็นช่างทำผมฉะนั้นเราก็คิดว่าอยากจะยก status ตรงเนี้ยสถานภาพของช่างทำผมให้มันดูดี
ครับ อ่าฮะ
อืม
ซึ่งพี่ก็มองตัวเองก่อนถ้าเราเป็นไอดอลของคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะต้อง
ค่ะ
follow up เราถูกไหมครับก็ก็เลยก็เลยทำก็ก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาตั้งแต่เป็นช่างที่มีบุคลิกภาพที่ดีต้องตอนแรกเขาเรียกพี่ว่าช่างไฮโซเพราะเออเราไปเกิดแถวทองหล่อ
อืม
อ่า
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็มีเป็นคนที่ชอบ entertain ใช่
ฮะ
อืม
ไหมก็ไปเล่นไฮโซบ้านนอกกับมดดำอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เราก็สนุกถือว่าแต่ว่าพี่ไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นการโปรโมทมันเป็น
อ่าฮะ
marketing ตัวหนึ่ง
อืม
อ
สำหรับร้าน
อ๋
ืม
พี่
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปสักนิดนึง
อ
ฮะ
นะคะก่อนที่พี่สมศักดิ์จะทำร้านชลาชลขึ้นมาเนี่ยคือเด็กๆก็คืออยากเป็นช่างตัดผมเลย
ครับครับ ไม่คือคือเอ่อเริ่มแรกเนี่ยพี่ก็มั่วไปทั่วๆเพราะว่าคือพี่เป็นวาไรตี้มากชีวิตพี่แต่ว่า พี่มาคลิกตัวหนึ่งตอนที่ว่าพี่มองเห็นผู้หญิงแล้วพี่ว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ทำไมไม่เปิดหูทำไมไม่ตัดผมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไปเรียนทำผมเท่านั้น
ค่ะ
อ่า
เองก็เลยก็เลย
อืมอืม
อ๋อ
รู้สึกตอนแรกจะเป็นเจ้าของร้าน
อ่า
อืม
นึกออกไหมฮะก็จะเซ้งเขาเท่านั้นเองสมัยก่อนเมื่อ
ค่ะ
สามสี่สิบ ปีที่นั้นที่สยามเนี่ยช่างผู้ชายดังมากอดุลแฮ
อืม
อ่า
ดู
อ่าใช่
ถูก
วิชัยเชลเราก็รู้สึก
ใช่
วิชัยเออวิชัยเชวู
ว่าเฮ้ย เออธุรกิจนี้มันผู้ชายมันทำเว้ยเท่ดีเราก็กะจะเป็นเจ้าของ
อืม อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ปรากฏพอไปเรียนเสร็จ กลายเป็นกลายมา ทำได้ดี
อ่า
อืม
ก็ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากทำเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
เองก็เป็นลูกจ้างเขาแปดปี
ต้องดูอย่างหนึ่ง
ครับ
จุดเริ่มต้นที่พี่รู้สึกอยากให้ท่านผู้ชมลองย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
อืม
เราจะคิดเสมอว่าช่างทำผมทำไปไม่มีวันรวย
ถูกต้อง
อ๋อใช่
ช่างทำผมจะต้องทำไปก็ชักหน้าไม่ถึง
ใช่
ส
หลัง
ใช่
ส่วนใหญ่จะมองว่าช่างทำผมเนี่ยคือไม่รู้จะทำอะไรละอ่ะ
อ่า
อืม
เปิดบ้านข้างล่างเป็นตึกแถวตัดผมไป
ตัดผมไปอ่านั่นนั่นคือสังคมไทยสมัยก่อน
อ่า
จุดเปลี่ยน
แต่ จุดเปลี่ยนคือคืออย่างนี้พี่มีโอกาสคือพอเผอิญที่สถานะทางบ้านเนี่ยพอพอจะ support เราได้
ใช่อืม
ครับ
เราก็ไปแข่งต่างประเทศทีนี้พอไปต่างประเทศเรามองกลับมาในเมืองไทย
อืม
ช่างต่างประเทศเขามีเครื่องบินส่วนตัว
อ๋อมี
อืม
ช่าง
เจ็ตส่วนตัว
ใช่ใช่
โอ้ช่างต่างประเทศ ช่างต่างประเทศเขา gala dinner เขาได้เข้าไปเขาเป็น celebrity hair celebrity เราก็มีความรู้สึกใฝ่ฝัน
อ่า ครับ ฮะ
อืม
ใฝ่ฝันว่าช่างผมมันทำได้นะอะไรเงี้ยก็เลยพยายามจากตรงนั้นก่อนพยายาม
เออ
สร้างภาพของช่างทำผมให้มันดู status ของช่างทำผมดูดีขึ้น
ครับผม
พี่ก็ทำมาอ้าวต่ออันที่สองทำซาลอนให้มันดูดีขึ้น
ฮะ
อืม
อ่า
ร้านชลาชลเป็นผู้ปฏิวัติซาลอนใน
อืมอืม
ใช่
เมือง
ถูก
ใช่
ไทยนะ
ต้อง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ซาลอนในเมืองไทยสวยที่สุดในโลก
ใช่
ครับ
แข่งกันหน้าอ่ะจริงๆ
อ๋อเหรอตอนนี้ซา
จริงจริง
โอ้ย
ลอนในเมือง
ร้านทั่วๆไปไปดูสิตามห้างทั่วๆไปไม่ค่อยสวยหรอกแต่ซาลอนในเมืองไทยทำกันทั้งนั้นเลย
อ่า
ใช่
อืม
นะฮะ
สมัยก่อนเพื่อนๆเพื่อนๆวงการเดียวกันโกรธพี่มากเพราะพี่เนี่ยมีเท่าไหร่พี่แต่ง
อ่า
ทุ่ม
ร้านหมด
ทุ่มทุ่มใน
ไปเลย
แต่งร้านใช่ไหม
ร้านหมด
อืม
ร้านสะอาดสมัยก่อนมาเข้าร้านทำผมเนี่ยแถวแถวแถวเตียงสระเหม็นหึงเลยนึกออกไหม
ใช่ใช่จะแบบชื้น
อ่า
อ่าพี่เนี่ยเป็นคนพลิกไอ้เตียงสระออกมาให้มันเป็น
ชื้นชื้นชื้น
stage จ้ะให้คน
ๆอืม
อ่าฮะ
ทำงานเนี่ยมันสะอาดสะอ้านอะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนก็ follow up เรา
ครับ
อืม
อ่าโอเคเสร็จแล้วผ่านไปคือเริ่มจากบุคลิกเราก่อนเริ่มจากซาลอนเราก่อนทีนี้มาเรื่องการศึกษา
อืม
เออพี่ก็มานั่งดูว่าการศึกษาของช่างทำผมไทยเนี่ยมันระดับกลางถึงล่างทั้งนั้นเลย
อืมอืม
ค่ะ
เพราะมันมาจากต่างจังหวัดไม่มีอะไรก็ทำทีนี้พี่ก็มองว่าโอ้โหตายแล้วอาชีพนี้ทำไมมัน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 รันทดจังเลย
เออดูแล้วมัน
แล้วเราก็ไม่จบปริญญาตรีสักทีพี่จบปริญญาตรีตอนอายุสี่สิบสาม
ครับ
อ
นะ
ไม่ได้นะฮะ
ืม
เออ
อืม
อ๋อ
มี
อืม
ร่ำรวยแล้วมีร้านมีอะไรแล้วก็โหยหาการศึกษา
การศึกษา
อ๋อเห
ค่ะ
ก็
รอ
อืม
อาจารย์คนหนึ่งเขาบอกว่าพี่เก่งนะบริหารคนก็ไปเรียนเรียนปริญญาตรีอายุเริ่มต้นจบสี่สิบสามจนไปถึงอายุห้าสิบสามนี่จบด็อกเตอร์เลย
จบแล้ว
โอ้โห
จบปริญญาเอก
คือสิบปีเขาเรียนหนังสืออย่างเดียวเลย
ใช่แล้วออกจากตรงนี้แล้วไม่เห็นเห
อ่า
ไม่เอาเลยเขาไม่ยุ่งกับใครเลยนะ
รอ พี่ไม่เอาละ
เอาพี่หายไปเลย
แล้วตั้งใจเรียนหนังสือเลย
พี่พี่เรียนหนังสืออ่ะ
ในฐานะเป็นคนสนิท
อ่า
ใช่เพราะเมื่อ
คือเวลา
เนี่ย
ก่อนจะเห็นพี่แดงออกงานตลอด
ที่เขาเรียนเนี่ย
อ่า
เมื่อก่อนตกเรียนพี่พี่อยู่ไหนหนูไปเล่นกับพี่ดีกว่าหนูไปนั่ง
อ่าอ่าอ่าใช่
ไม่เขาจะพี่ทำทีสิทธิ์อยู่
อ่าใช่
อ่า
เขาจะวางแผนระบบชีวิตเขาว่าสิบปีเนี้ย
อืม
อ่า
เขาไม่เอาเลย ออกที
อ๋อ
ตั้งใจนะฮะไม่เอาเลย
วงทีวีหรืออะไรก็ไม่เอาถ้าไม่งานไม่จะไปก็ไม่ไป
ครับ
แล้วแล้ว dissertation พี่เนี่ยดุษฎีนิพนธ์พี่ทำเรื่องมาตรฐานอาชีพช่างผมไทย
อืม
อืม
ในอาชีพพี่แล้วตอนนี้เนี่ยไปปรับใช้หมดเลย
ฮะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยมีมีคุณวุฒิวิชาชีพมีอะไรซึ่งตอนนี้พี่ก็เลยเป็นประธานที่ปรึกษาทุกกระทรวงเลย
อ๋
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อ
ทุกกระทรวงนะฮะ
งานมันใหญ่มากเลยอ่ะตอน
อืม
คือจากจุดเล็กๆของเขา
นี้งานกระทรวงแรงอ่า
ค่ะ
สี่สิบปีนะฮะที่เขาสร้างมา
ค่ะ
ใช่
สี่สิบปี
จากช่างทำผมตัวน้อยๆสูงร้อยหกสิบสามเนี่ย
ถูก
ชอบสโลแกนมาก
อ่าจริงๆอ่าเป็นเป็นลูกจ้างเขาอยู่แปดปีอ่ะที่เกียรติ
ใช่แต่ผมตัวน้อยๆสูงร้อยหกสิบสาม ครับผม อ่า
เออ
ว่าดีอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วพี่ไม่ได้ร่ำรวยเป็นลูกเจ๊กลูกจีนที่ไหนแต่ว่าตอนนี้พี่มีรู้สึกว่ากตัญญูต่อบุญคุณมากพี่คนรู้จักพี่พี่ได้นั่งอยู่กับระดับ
อืม อืมค่ะ
เจ้าฟ้าอะไรไปอะไรเงี้ยแล้วทุกคนเนี่ยพี่พี่มีความสุขมากดังนั้นพี่จะไม่ทำลายอาชีพพี่
อืม
แต่เมื่อก่อนนะคะแม่พ่อแม่พี่ไม่ยอมรับไม่ยอมรับอาชีพทำ
ฮะ ไม่ไม่
ไม่มี
ผมเลย
ยอมรับเพราะลูกคนจีนไงที่
ใครยอมรับหรอก อืม
อ่า
บ้านทำโรงสี
โอ
แล้วเราลูกคน้เล็กเขาก็อยากจะให้เป็นเสี่ย
ใช
พอห่ลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มยอม
อ่าตอนนั้นไปอีแอบสมัยก่อน
อ๋อแย่
ตอนสี่สิบปีที่แล้วไปอีแอบ
เป็นแย่ กลับบ้านแมนเลย
อ๋อกลับบ้านแบบแม่มีมีคู่มั่นเลยนะอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่ออย่าละจริงเหรอ
มีเมีย
มีเมียนะ
มีเมีย
มีเมียเหรอ
มีเย่
เมื่อก่อนมีเมีย
เออเปียว
ให้มันรู้บ้าง
เดี๋ยวแล้วแล้วทุกวันเนี้ย
เดี๋ยวนี้เป็นเมีย
สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเขาเป็นคนที่เริ่มปฏิวัติร้านทำผมหรือซาลอน
อืม
ใช่
เริ่มมีระบบแฟรนไชส์นั่นคือจุดพลิกที่ทำให้พี่รวยขึ้น
ใช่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 เพราะว่าเราเราเราบางทีเนี่ยพี่พี่ทำเนี่ยอย่างน้องๆก็เหมือนกันทุกคนนะเวลาทำงานเนี่ยคิดไป
อืม
ค่ะ
ด้วยพี่ตัดผมไปพี่เอ๊ะถ้าฉันตัดไปเนี่ยร่างกายฉันก็แก่ลงแก่ลงฉันก็มีแรงได้ได้ได้
ครับ
อืม
ได้ช่องเดียวนะรายได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำยังไงฉันตัดทีเดียวแล้วเงินเข้าสักสิบช่อง
เออ
อื
อืม
เออ
พี่ก็เลยคิดว่าเออเราต้องมีสาขาเราต้องผลิตลูกน้องเราต้องเอา
ม
transfer ความรู้ให้ลูกน้องเพื่อลูกน้องไปทำเงินให้เรา
อ่า
อืม
เนี่ยสิ่งที่พี่คิดอย่างนี้ช่างทำผมส่วนใหญ่จะคิดว่า
ครับ
ฉันได้แล้วฉันต้องได้อะไรเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มแรกเนี่ยไม่สปอร์ตไม่ยอมแบ่งให้ลูกให้ลูกค้าให้ลูกน้องไง
อืมอ่า อ่าฮะ
อืม
ทีนี้ก็จะ
จะเอาอย่างเดียว
เก็บเก็บอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวเก็บเก็บอย่างเดียวพอเสร็จแล้วพิการใช้อะไรไม่ได้เป็นเป็นเขาเรียกอัมพาตเพราะ
อืม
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 ทำงานหนัก
อืม
ช่างทำผมเยอะนะเป็นงี้เยอะนะ
ใช่เพราะว่ามันต้องอยู่กับสเปร
ใช่ใช่
เหรอฮะ
ย์
เจอเจอเขาเรียกมลพิษใช่
เป็นมะเร็งก็เยอะ
อ๋อ
ใช่เข้าปอดบ้าง
เหรอฮะ
มันสเปรย์สมัยก่อนเนี่ยตอนนี้พี่ก็ก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้เหมือนกันหมอก็บอกว่าบางทีสเปรย์สมัยก่อนมันไม่มันไม่ qualify เท่าสมัยนี้ไง
สปงสเปรย์ อืม ค่ะ
อ่า
กลิ่นสเปรย์กลิ่นอะไรเนี่ยเสร็จนะ
สารเสริญอะไรอย่างงี้
นั่น
มันก็ absorb เข้าไปในผิวหนังได้เหมือนกัน
ค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นหรือเปล่าทำให้เกิดตั้งเป็น CHALACHOL Academy ขึ้นมา
ฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอโอ้โหพี่เพิ่งเปิดไว้สองปีเองอะคาเดมี่
สองปีเองแต่ก่อนหน้านี้แฟรนไชส์ขายมา
อ๋อ
ใช่
เป็นสิบปี
ใช่เป็นสิบปีเสร็จ
เออ
เมื่อก่อนคนที่ขึ้นมาติดต่อชลาชลที่แบบเป็นแฟรนไชส์เยอะมากไหมคะ
อ่ะ เยอะมากเยอะมากแต่พี่พี่สกรีนแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นของเราหมดแล้วเพราะว่าไอ้
เยอะ
อ๋อ
แฟรนไชส์ที่เป็น service เนี่ยมันไม่เหมือนแฟรนไชส์ที่ขายไอ้สินค้าไม่มีชีวิตอ่ะเพราะว่าบางบางทีเขาก็เอาเอาสินค้าเราไปคือช่างอ่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่า
สมองไหลหมดก็ตอนหลังเนี่ยพี่ก็เป็นเป็นเป็นเอาคืนหมดเลยเป็นตอนนี้
อ
อ๋อ
ส่วนใหืญ่แล้วจะเป็นของเรา
ม
พี่หมด
ของ
เพราะ
ทั้งหมด
เราทั้งหมด
ถ้าขาย
ตอนนี้ชลาชลจากสาขา
กี่สาขา
กี่สาขา
เล็กๆทองหล่อ
อ่าที่ทองหล่อเนี่ย
ตอนนี้
ตอนนี้มีเกือบยี่สิบแล้ว
โอ้โหทั่ว
นะครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วก็ทั่วห้างใหญ่
พี่เชาจำได้ว่าพี่เนี่ยออกอัลบั้มครั้งแรก
ก็ไปที่ชลาชล
ๆอ่า
ไปทำกับพี่เขา
อ่า
สมัยด้าเป็นดีเจครั้งแรก
ทำกับพี่แล้วเหรอ
อ๋อทำ
อร่อยไหม
ใช่
อร่อยเสีย
เอาล
อร่อยเห็นไหม
หาโอ้ยทำกับพี่
นี่ ด้า
เออเขาทำ
แดง
ด้าเป็นดีเจครั้ง
แล้วนะ
ขึ้นเตียงขึ้นเตียงนอนหงายเลย
แรก ต้อง ต้องไปเปลี่ยนสีผมที่ชลาชลเอ
ใช่ใช่
ถูก
อ
ใช่
คุณทำยังไงให้แบบว่าร้านทำผมโอเคเมื่อก่อนเราก็ต้องยอมรับมีป๊อกเชลซีมี
นะ
ฮ่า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 
พี่วิชัยมีทุกคันเต็มไปหมด
ฮ่า
อืม
วันหนึ่งชลาชลกระโดดขึ้นมาอยู่แถวหน้า
เหมือนก้าวกระโดดอะค่ะ
ก้าวกระโดด
พี่พี่ว่าการศึกษา พี่ว่าการศึกษาทำให้พี่คิดเป็นกรอบโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยนะใช้เงินซื้อทุกอย่างซื้อซื้อการซื้อเยอะๆดูทำให้เรารวยซื้อหมดซื้อผู้ชายซื้อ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 
อ่า โอ้โห
นึกออกไหมแต่ว่าเสร็จแล้วพอการศึกษาเนี่ยเงินคือการช่างทำผมเนี่ยเงินมัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้อวดว่ารวยเป็นหมื่นล้านพันล้านแต่ว่าเงินเยอะมากเพราะแคชชี่แคชชี่เงินมันใส่ตลอด
ครับ
อืมอืม
นะฮะทีนี้พอพอไปเรียนเนี่ยทำให้เราจัดระบบความคิดคิดเป็นกรอบมาก
อืม
อ๋
ค่ะ
ขึ้นได้
อ
อืม
อืม
ทำให้เราเปิดบริษัทบริหารเด็กบริอะไรเงี้ยร้านทำผมตอนนี้บริษัทพี่เนี่ยเป็นบริษัทที่พี่จะว่าถือว่าเป็นระดับอินเตอร์ที่สุดในเมืองไทยก็ได้
ครับผม
ในขนาด เอ อี ซี หลายๆประเทศก็ติดต่อพี่
ใช่ใช่ติดมาติดต่อ
ค่ะ
ตอนนี้เกือบ
อ๋อ
มาใช่
ทุกประเทศแล้วนะฮะ
ฮะฮะ
ใช่ใช่
อืม
อยู่ที่เพราะพม่าตอนนั้นฉันเป็นคนมาติดต่อเขาเอง
ใช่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 
อ๋อเหรอ
จะไปเปิดที่
เออ
แต่แต่
พม่า
ถูกเขาไม่ยอมไป
แต่ซาซาลอนเนี่ยพี่ยังไม่ไปเพราะว่าถ้าเปิดไปสมองไหลเข้าใจ
เขาไม่ไป
อ๋อ
คำนี้ไหมฮะเพราะว่า
เขาไม่ไป
สินค้าเราเป็นคนสมมติว่าดาด้าเป็นเป็นเป็นลูก
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่างพี่พี่ส่งดาด้าไป
อืม
อืม
ส่งไปเสร็จอีพวกนั้นฉลาดเอาดาด้าไปเป็นเมีย
อ๋อ
ดาด้าก็สนุกกับมัน
อืม
แล้วก็ไม่กลับเลย นึกออกไหม
อ๋อ แล้วก็แบบยูยูด้ายูด้าเออ
แล้วก็ไม่กลับเลย
เปิดร้านเราเองดีกว่าอ๋อเข้าใจ
นึกออกไหมเห็นไหมนี่ไงปัญหาฉะนั้น
เพราะฉันมาติดต่อเขาไม่ห้า
ละ
ฉะนั้นพี่ถึงถึงคิดใหม่ก็จะต้องเปิดโรงเรียนถ้าอยู่จะซื้อแฟรนไชส์ร้านทำผมเราต้องซื้อ
ปีนะ
academy เราไปด้วยเพื่อ
อ๋อแล้วเหรอ
เพื่อเราจะส่ง top hairstylist ไปแค่สามเดือนแล้วกลับแล้วเราก็ผลิตคนของเขาเอา education ตรงเนี้ยไปให้เขาใ
อ๋อ
อ๋อ
ห้คน area เขาเป็น assistant
เหมือนกับไปถ่ายทอดวิทยายุทธ
อืม
ถูกต้อง
นะครับแล้วคนของเรากลับมา
อืม
ถูกต้องนี่คือ
อืม
อ๋อ
กระบวนการตอนนี้พี่ครบ loop หมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
พี่ถึงไม่เปิดซาลอนในเมืองนอกเลยเพราะเปิดไปสมองไหล
อ่าฮะ
ดีไม่ดีเอามดดำไปไปมีผัวที่นู่นอีก
อ๋อ กว้านกว้านซื้อเด็กแถวแถวนู้นหมด
ใช่ไหมเอ
ไม่
เลย
อ
ใช่
นี่คืออ้อนเขามาตั้งแต่หกปี
แม่ไม่
อ๋อเหรอ
หก
ใช่
มดดำ
หกปีจนตั้งแต่ตึกยังสร้างไม่เสร็จตึกเพื่อนนะฮะไม่ใช่ตึกตัวเอง
จริงจริง ใช่ใช่
อ่า
ตึกเพื่อนยังสร้างไม่เสร็จลงแล้วเขาไม่ไป
ไม่เอาเลย ไม่ไป
อืม
ไม่เอาเลย
เพราะเขามีจริง
แล้วเป็นเจ้าเดียวที่เพื่อนฉันอยากจะได้เหลือเกิน
จริงจริง
ฮะ
มาอ้อนวอนก็พี่สมศักดิ์เล่นไพ่ด้วยถึงเช้าก็แล้วอะไรก็แล้วกูยังไม่ได้ร้านชลาชลในพม่าเลย
อ๋อ
โอ้โห
เนี่ย
อ๋อนี่คือ
นี่เล่นไพ่เอาใจแล้วนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ที่ทำมาเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆเลยเหรอมดดำ
เออต่างๆนานาบอกโอ้ยเด็กพม่าหล่ออย่างนี้อย่างนี้พูดเล่าให้ฟังหมดเลย
เออ
พี่ไม่ไงพี่จะเอาเฉพาะในเมืองไทยก่อน
เออ ไม่หาอยากได้ในเมืองไทยก่อนอยากพัฒนาคนไทยก่อน
ครับ
อืม
เพราะว่าคนไทยตอนนี้เปิด เอ อี ซี ปั๊บคนไทยเนี่ย อย่างน้อยๆ เอ อี ซี เขายังมองเราเป็น hub เรื่องแฟชั่น
อืมอืมอืม
อืม
ต้องเรียนตรงๆว่าใน
อืม
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนะคนคนใน เอ อี ซี เนี่ยมาเรียนทำผมเมืองไทยหมดเลย
ครับ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยมัน down ลงเยอะมาก
อืม
อืม
พี่ถึงต้องเปิดโรงเรียนแล้วก็ถ้าเอา thesis พี่เนี่ยมาทำหลักสูตรใหม่เป็นโมเดลใหม่ของโรงเรียน
ก็คือเอา thesis ที่พี่จะจบปริญญาเอกเนี่ย
ใช่ใช่มาทำโมเดลใหม่
ไม่แล้ว โมเดลใหม่ของของพี่คืออะไรคะ
โมเดลใหม่อ่าเรียนให้ทราบอย่างนี้ สมัยก่อนเวลาเรียน skill เนี่ยเรียนตัดผมเนี่ย ทำอะไรไม่เป็นตัดเลยตัดได้เลยทันทีคนไทยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยการจะเป็นช่างทำผมแบบยั่งยืนซาลอนยั่งยืนได้ต้องมี
อืม
สี่ ด้านก็คือ
ค่ะ
คือ
หนึ่งเรื่องฝีมือแน่นอน สอง เรื่องทัศนคติต่ออาชีพต้องรัก
ค่ะ
อ่า
อาชีพจริงๆ ถ้ามีทัศนคติที่ดีมันจะมีจรรยาบรรณตาม
ฮะ
ค่ะ
มานะฮะสามก็คือเรื่อง
อ่า
service
อืม
และ service mind และการบริหารการบริการการบริหารแบรนด์บริหารคนบริหารตราสินค้า
ครับ
อืม
บริหารเงินฉะนั้นตอนนี้พี่ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยศรีปทุม
อ
อ่า
นะครับเพื่อพัฒนาช่างให้เข้าไปอยู่ในระดับปริญญาตรีด้วย
ื ม นั่นหมายความ
นี่ไง
อ๋อ
ว่าใครที่
อ่า
ต่อไปเราจะมีช่างทำผม
เรียนระดับ จบปริญญาตร
จบปริญญา
จบปริญญา
จบปริญญาตรี
ตรี
ี
ตรี
ตอนนี้ academy พี่เนี่ยนักเรียนจบปริญญาตรีมาเรียนเป็นเป็นการศึกษาทางเลือกพี่ไม่ใช่
แล้ว
ฮะ
โรงเรียนเสริมสวยแต่พี่เป็นอาชีพหนึ่งสำหรับการศึกษาทาง
อ่า
อ๋อเหมือนว่าอ่าอาชีพช่างตัดผมเนี่ยเป็นวิชาเลือกที่นักศึกษาไปเรียนได้
เลือก ใช่พี่จะ จะเรียนให้ทราบตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมหาวิทยาลัยน้อยลงแล้วนะฮะเพราะว่าเหมือนคนไทยกำลังจะเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
มันจะกลายเป็นว่าเรียนเพื่อเรียนอาชีพ
อาชีพ
อืม
จะเรียนแบบเอา certificate อย่างเดียว
อืม
อ๋อคือ
จบมาแล้วทำงานได้เงินเลย
direct เลย
ซึ่งเมือง
ถูกต้อง
สายตรง
นอกเขาเป็นกันมานานแล้ว
อ๋
ใช่ใช่
แต่เมืองไทยยังยังยังมี
อ
ยังยึดติดกับ
เทรนด์ที่ชอบที่จะเอาปริญญาตรีเพื่อจะรับปริญญาเสร็จแล้วก็เอาปริญญาไปแปะแต่ลูกไม่ได้ทำงานตามสาย
ต้องจบปริญญาตรี อืม
ครับผมโอ้
ที่มา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่สมศักดิ์อาจจะบอกว่าตอนนี้เหมือนกับใครที่อยากเป็นนักบินก็ไปเรียน
ถูก
ไปเรียนบิน
อ๋อแบบนั้นเลย
ต้อง เขาเขาไม่เขาไม่
นี่คือเทรนด์ใหม่
อืม
สน diploma ที่จะเป็น bachelor master หรือว่าด็อกเตอร์อะไรแล้วเขาสนใจแต่ว่าถ้าคนเรียนพวกนี้จะเรียนเข้มมาก
อืม
ฮะ
ค่ะ
แต่พวกนี้จะเอา diploma diploma หรือ certificate เท่านั้นเอง
Certificate
อืม
เพื่อทำเงินได้เลยไง
อ๋อ เป็นใบเบิกทาง
คือไม่ได้ดีกรี
แต่
อ่าอ่าถูกต้อง
ไม่ได้ดีกรี
สังเกตได้ว่าร้านชลาชลเนี่ยจะเป็นร้านซาลอนโดยเฉพาะโดยที่ไม่เอาธุรกิจความงามอื่นมาเสริมเลย
ฮะ ไม่มีเลยเห็นไหม โอ้ขอบคุณมากที่พูดอย่างนี้เพราะว่าพี่ต้องการให้โฟกัสพี่ว่าพี่
ทำไมอ่ะพี่
expert ด้านผมนวดหน้าก็ไม่มีอะไร
ใช
อืม
ก็ไม่มีซึ่งจริงๆพี่
่
ใช่
สามารถรวยกว่านี้แล้วรวยเท่ามดดำก็ได้
ใช่ค่ะ
หมาหนูไม่รวยพี่
นะ แต่ว่า
โอ้
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าพี่บอกว่าการที่เรารักอาชีพอะไรแล้วอย่าไปทำให้โฟกัสในอาชีพเราเบลอ
แหม อืม
บางคนเนี่ยพอเกิดจากอาชีพนี้ปั๊บ สารแหน่ไปทำเรื่องอื่นแล้ว
อ๋อ
นึกออกไหมมันต้องทำซ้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 ำพี่ทำมาสี่สิบปีแล้วใครจะสู้พี่
จริง
อ๋อ
อืม
นี่พี่เรียนตรงๆถ้าอยู่เป็นพิธีกรอยู่ก็ต้องทำอย่างเงี้ย
เออ ฮะ
ไม่ใช่พอเป็นพิธีกรได้ผัวรวยเลิกทำ
อ่า
อ่า
อ่ะอันนั้นยังทำอยู่พี่นายยังทำอยู่แต่ถ้าผัวไม่รวย
อันนี้ยังทำอยู่ เพราะว่า อันนี้ต้องเลี้ยงผัว
ผัวติดลบ
วิ่งได้ผัวจนตลอด
เลยต้องทำอยู่ นะฮะแต่ร้านวิแดงแต่ละร้านนี่สุดยอดสวยงามมาก
ครับ โอ้โหครับพี่ใช้ดีไซเนอร์แต่ง
อืม ค่ะ
นะฮะ
กันตลอดเวลาแต่
มันคือ
อืม
ปีนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดอีกหลายร้านนะฮะ
แกลเลอรี่เลย ตรงนี้
ค่ะ
เปิดไปเรื่อยๆไม่เคยปิด
ค่ะ
ณวันนี้จริงๆบางคนเนี่ยโอเคฮะเรียนเรียนปริญญามา
ครับ
อืม
คำถามคือว่าจบไปแล้วเราทำอะไรกัน
อาจารย์
แต่สิ่งที่คุณกำลังจะสร้างอยู่คือจบปุ๊บคุณมีงานทำเลย
มีงานทำเลยฮะ
ใช่ ค่ะ
มีงานทำเลยตอนแล้วตอนนี้ร้านดังๆของเราเนี่ยนะทุกร้านเอ่ยชื่อได้ตามถนนสุขุมวิทเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนเราไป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 อยู่กันทั้งนั้นเลย
อืม
ค่าใช้จ่ายแพงไหมพี่
คือ
คนที่จะเข้าไปเรียนนะคะ
ก
ใช่เพราะว่ามีหลายคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากจะไปเรียนทำผมแล้ว
็ คือคือต้องเรียนตรงๆว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูงระดับอินเตอร์ที่นี้แพงไหมแพงก็น่าจะแพงที่สุดในเมืองไทยแต่ว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับต่างประเทศแล้วค่าใช้จ่ายเราถูกกว่า
ใช่ ประมาณได้ไหมพี่ดา
ประมาณแสนแสนต้นๆนะฮะ
แล้วใช้เวลาเรียนกี่เดือนคะ
ถ้าเต็มหลักสูตรเนี่ยประมาณแปดเดือน
เป็นปีแปดเดือน
แปดเดือนเอาก็เกือบปีเนาะ
แปดเดือนก็อด
ก็เกือบปีเพราะว่า
ค่ะ
เออ
เพราะว่าต้องเรียนตรงๆว่าพี่สอนสี่ด้านไม่ใช่สอนทำ
ค่ะ
skill อย่างเดียวสอนเรื่องบริหารบริหารร้าน
ครับ
คือ
ด้วย
ครับผม
คือจบมาสามารถไปเปิดซาลอนได้
จบมาเนี่ยเปิดซาลอนได้เลย
แต่คุณไม่ได้จ่ายงวด
อ่า
อ๋อ
เดียวนี่
ค่อยๆจ่ายเหมือน
อ่า
ค่อยๆจ่าย
เป็นเทอมการศึกษา
ใช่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 
คือตอนนี้หลายๆคนที่จบมาปุ๊บอาจจะคุณก็มีสิทธิ์จะถอนทุนคืนได้
ใช่ใช่
อ่า
เอาฟังคุณสมมติเอาตรงๆบางคนอ่ะคุณลงทุนไปแสนหนึ่ง
เอาถ้า อ่ะแสนกว่า
อ่า
อ่า
อืม
ลองฟังดีๆเราลงทุนไปแสนหนึ่งแต่คุณสามารถเขาการันตีที่คุณจะจบมาปุ๊บเขามีงานให้คุณเลย
ฮะ อ่า มีงานทันทีเลย
อ่า
ทันทีคุณจบ
เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เราเราเนี่ยมี
อ๋อ
intern ฝึกงานในร้านชลาชลทุกคนสามเดือนแล้วใครไม่ไม่เปิดร้านเองไม่เป็นลูกจ้างใครเป็นลูกจ้างชลาชลก็ได้
ค่ะ
อ๋
อื
แต่ณขณะนี้
ม
อ
เรากำลังนั่งคุยกับตำแหน่งล่าสุดคือ Asia Pacific Hair Hero
อ่า
คนเดียวในเอเชีย
อ่า ในในเอเชียแปซิฟิกเลยนะฮะ
เอเชียแปซิฟิกทั้งหมดเลย
ฮะคืออย่างนี้ต้องเรียนว่าในทวีปเนี่ยในโลกเนี่ยมีห้าทวีปบริษัทชวาสคอปเนี่ยเขาครบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีทีนี้เขาก็คัดเลือกว่าทวีปเขาขายทั่วโลกเขาก็คัดเลือกว่าใครที่จะเป็นหนึ่งในทวีปนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
พี่ก็ candidate กับญี่ปุ่นแล้วพี่ได้
อ่า อ่
อ
ก็เป็นเป็
า
ืม
นหนึ่งในห้าของโลก
อื
อืม
ที่ได้ได้
สุด
ม
ตำแหน่ง
ยอด
ทั้งโลกมีห้าคนเท่านั้นเองเหรอ
นี้ มีห้าคนเท่านั้นนี่ก็เพิ่งกลับจากฝรั่งเศสเพราะว่าพี่จะต้องไปไปเยอรมันไปอะไรตลอดเวลาไป
ห้าทวีป
ค่ะ
เอา
ครับ
ค่ะ
เทรนด์ผมมา
อ่า
อ่า
อืม
พี่หนูดูแล้วหนูวันนี้พี่ผ่านแซยิดมาแล้ว
อ่า อ๋อยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะแซยิดแล้ว
ใกล้แล้วปีกว่า
อีกอีกปีนึงก็พี่จะแซยิดพี่ใช้ชีวิตยังไงมีดูแล้วมัน
อ่า
active ตลอดเวลา
ใช่
ใช่
คุณคุณมีวิธีเฉพาะสเต็มเซลล์หรือเพราะใจของ
ดูไม่หยุดอ่ะดูไม่หยุดนิ่งเลย
ไม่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 ก็ด้วยไอ้เสริมสร้างเนี่ยมันต้องมีข้างนอกข้างในใจก่อนข้างในเพราะว่าพี่จะนอนแก้ผ้าแล้วดูกระจกตลอดเวลา
คุณหรือเพราะอะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่า
หมายความว่าไงพี่แดงนอนแก้ผ้า
ไม่ไม่เอ็กซเรย์ตัวเอง
อ๋
อ๋อ
อ
ว่าตัวเองเนี่ยขาดอะไรแล้วพี่จะทำเขาเรียกว่าภาษาการตลาดเขาเรียกเรียกว่าทำ
ฮะ
SWOT analysis
ค่ะ
ก็คือมี strength มี weakness นะฮะมี
ค่ะ
O แล้วก็ opportunity แล้วก็
อืม
threat เราต้องดูไอ้พวกนี้มาดูร่างกายเราได้เราเรา
ครับ
strength เรื่องอะไรนะ
อ่า
อืม
เรามีจุดแข็งคือตำนานเรามีเราทำงานมาเยอะเรามีชื่อเสียงโอเค weakness ของเราคืออายุเราเยอะนะ
ฮะ อ่า
เราขาดอะไรเราไปเติมซะ
อืม ค่ะ
ไม่ต้องมาให้คนอื่นเขาด่า
อ๋อ
อืม
อ่าฮะ
เนี่ยอย่างพี่เนี่ยตัดผมตัดผมมาขาดการศึกษาพี่ก็ไปเรียนเรียนจนเดี๋ยวนี้ได้
อ่าฮะ
พี เอช ดี จนคนเนี่ย ตอนแรก ๆ ก็บอกว่าอุ้ยไปเรียนอยากจะได้ไม่ไม่อยากใช้คำนำหน้าว่านายสิไม่หรือนางอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะเมาส์กันไปอะไรเงี้ยนะก็ปรากฏว่าเขาตอนหลังเขาก็รู้ว่าพี่ไปเรียนเนี่ยของพี่
ค่ะ
พี เอช ดี นะพี่ไม่ใช่กิตติมศักดิ์
ค่ะ
อ๋อ
พี่ผ่านทุกขั้นตอน
คือจบจริงๆ
เรียนจริง
นะ
ๆ
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วเราก็มาดูโอกาสเนี่ยอยากจะฝากน้องๆทุกคนว่า SWOT SWOT analysis เนี่ยเรามาใช้ได้แล้ว threat เนี่ยมันเป็นเรื่อง
อืม
threat เนี่ยมันเป็นภัยคุกคามในภาษาการตลาด
ค่ะ
แต่เราอาจจะมาพูดเนี่ยว่าเเราอาจจะเป็นเป็นเป็นโรคอะไรส่วนตัว หรือเป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรเงี้ยซึ่งคนอื่นไม่รู้
ครับ
ค่ะ
เราต้องเขียนเขียนออกมา แล้วเราต้องกำจัดสิ่งร้ายออกไปในตัวเรา
ทุกวัน
อ๋อ
ให้ได้ ทุกวัน
ทุกวันก่อน
อันนี้เพิ่ง
ทุก
นอน
เพิ่งรู้นะว่า SWOT analysis อะสามารถเอามาใช้กับตัวเองได้
วันก่อนนอน ถูกต้อง
จริงๆเขาเก่ง
อืม
อืม
ถ้าเขารู้ว่าตัวเองจะต้องแก่เขาก็ออกกำลัง
ได้แนวคิดดีมาก ค่ะ
ใช่ใช่ออกกำลังกายพี่
กายคือ เขาก็ไม่ฟิตเนสเขาก็จะไปตีเทนนิสอยู่แล้ว
พี่เล่นเกมตีแบดพี่พี่เล่นมีทีมแบดมีอะไรของพี่ตลอด
ตีแบด
ค่ะ
เวลาก็จะเจอ
เหมือนพี่พี่แดงสแกนตัวเองทุกวัน
ดีเจที่นี่บ่อยๆสแกนตลอดเลยแก้
สแกนทุกวันเลย
ค่ะ
ผ้าดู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 
อ๋อหรือแก้ผ้าดูในกระจกแล้วยุกยิกไหมฮะ
ไม่
ที่คำหนึ่งที่คุณสมศักดิ์จะพูดว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน
อาวันนี้
ใช่
อืม
คำนี้ถ้าคำจำกัดความคือ
ใช่ใช่ ใช่ คือคืออย่างนี้ต้องเรียนตรงๆว่าได้อันนี้ได้มาจากสมเด็จพระเทพท่านท่านท่านบัญญัติไว้เลยว่าคนเราเนี่ยนะฮะเวลาเรียนเนี่ยอายุเนี่ยมันเป็นตัวเลขเท่านั้น แต่ว่าในช่วงนั้นเราอยากรู้อะไรเราไปเรียนเราไปเรียนคอร์สสั้นๆ
ครับ
ใช่ไหมอย่างอย่างอย่างเราเนี่ยเราผ่านมาหมดแล้วฉะนั้นพอมีคอมพิวเตอร์เราไม่รู้จริงๆเราก็ไป take คอร์สเรียน
อืม
คือตอนนั้นอยากอะไรก็ไปเรียนซะเพื่อ
อืม
ค่ะ
ให้กระจ่าง
อืม
แต่คนส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยชอบจำจำกันมาแล้วบางทีรู้ไม่จริงแล้วก็เมาส์กันไปเรื่อยๆดังนั้นพี่คิดว่าการศึกษาเป็นเป็นสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ อืม
แต่อย่าไปคิดว่าจะต้องเข้าไปนั่งเรียนกับเด็กถึงสี่ปีถึงจะจบปริญญาไม่ใช่
ค่ะ
take course เอา
อืม
คอร์สสั้นๆอะไรก็ได้อยากเรียนอยากพี่อยากเป็นพิธีกรพี่อาจจะไปเรียนอบรมพิธีกรเพื่อจะให้พูดดีขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันก็จะทำให้บุคลิกเราดีขึ้นอะไรเงี้ย
ดีขึ้นอื
โอเคโอ้โ
ม
เอาละฮะ
อ่ะ
ห
แน่นอนวันนี้
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่สมศักดิ์ฝากถึง
อืม
ครับ
คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะอยากบอกอะไรสำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างเสริมสวย
ครับ
หรือว่าในยุคของปัจจุบันนี้สำหรับไอ้พวกเอ่อช่างทำผมในยุค
ช่างทำผม
ฮะก็ก็ก็พี่อยากจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยฮะมีข้างในเนี่ยคนเรามนุษย์เราทุกคนมันมี
ปัจจุบัน
tacit knowledge tacit knowledge นี่คือความรู้ฝังลึกที่เกิดจากตัวเราจากครอบครัว ถ้าเราทำอะไรแล้วเราชอบนะฮะพี่จะมีทฤษฎีอันหนึ่งคือทฤษฎีไปที่ชอบที่ชอบ
มะ
แต่ไปที่ชอบที่ชอบคือไปตายภาษาพุทธเขาบอกว่านิพพานถูกไหมฮะแต่ไปที่ชอบที่ชอบของพี่ว่าใครชอบอะไรทำมัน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 ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเนี่ยมัน
อืมอืม
ฮะ
ต้องเจริญ
อ๋
อืม
ฉะนั้นอย่าไปก๊อปปี้กันไม่ใช่ว่าเห็นเขาเป็นเพตตี้ก็ไปเตะใส่
อ ฮะ
big eye เดินยืนแล้วงงทั้งนั้นยืนอย่างเงี้ยนะยืนแล้วงงงงงงเป็นตุ๊กตาเพตตี้เนี่ยเขาแปลว่าคนที่จะขยายสินค้าให้
พิตตี้ถังแก๊ส
ค่ะ
เข้าใจพอไปถามสินค้ามันไม่รู้ว่าหาเลย
<laughs> ยืนตาลอย
ยืนตาลอย
ครับผม
นะฮะคือถ้าชอบอะไร
นะฮะ
ทำให้ถึงที่สุดแล้วฝึกมันเรื่อยๆ
ค่ะ
จะได้เก่งไปเป็นด้านๆไป
ทุกวันจะได้เก่งไป
อืม
อ่
ด้านๆไป
ค่ะ
ครับ
า
ค่ะ วันนี้
แม่
แน่นอน
ได้ความ
วันนี้ได้ความ
เราได้
รู้มาก
รู้เยอะมาก
ได้ยินคำว่า expert
ครับผม
ใช่
กันเยอะ
ค่ะ
นี่คืออีกมุมหนึ่งของคุณสมศักดิ์ชลาชลที่หลายๆคนอาจไม่ค่อยจะออกมาออกสื่อตอนนี้สัก
ครับ
ใช
เท่าไหร่ไม่
ไม่ไม่ไม่ค่อยออก
่
ยอมคือตอนนี้ขอบคุณพี่ที่อุตส่าห์ฝ่ารถติด
ก็เพราะแม่คนนี้
<laughs>
เพราะเรา
ขอบคุณพี่สมศักดิ์ด้วยขอบคุณด้วย
เราเราเริ่มแรกเจอกันเนี่ยเนี่ย
นะนะขอบคุณพี่สมศักดิ์
ค่ะ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
มากๆครับ
คะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ทุกคน
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
แฉแต่เช้า
แชร์